การชี้แจงผ่านที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร กับการอภิปรายทั่วไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ที่เป็นการอภิปรายแบบไม่ลงมตินี้ถือว่าเมื่อวานนี้วันแรก วันนี้วันที่สองท่านนายกท่านก็ลุกขึ้นชี้แจงในทุกๆประเด็นที่เกี่ยวข้องนะคะ ทันทีที่มีการพูดถึงในประเด็นที่อาจจะไปเชื่อมโยงกับนโยบายที่ท่านมองแล้วว่าก็ทำมาโดยตลอดแต่ทำไมถึงไม่เห็น หรือทำไมถึงมีการกล่าวหา ท่านก็ได้ตอบโต้แล้วก็มีการอธิบายกันไป ซึ่งการประชุมวันนี้เขาคาดว่าน่าจะไม่เกินเที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่งนะคะ แต่ว่าทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็มีการแบ่งเวลากันค่อนข้างจะเหมาะสมนะคะ ถือว่าทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการพูดคุยเรื่องกรอบเวลาเนี่ยสามารถหาจุดลงตัวของทั้งสองฝ่ายได้ทั้งรัฐบาลและค้านค่ะ
คือวันนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ย ก็ลุกขึ้นชี้แจงนะ โดยเฉพาะการอภิปรายของนายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเนี่ย ที่อภิปรายถึงกองทัพว่าเอ่อยังเป็นเรื่องเดิมๆนะมองว่าการอภิปรายในกองทัพยังเป็นเรื่องเดิมๆยังคงนำการโจมตีกองทัพมีแต่น้ำน้ำนะ นายกยืนยันว่า กองทัพเนี่ยมีไว้เพื่อความมั่นคงของประเทศไม่ใช่เพื่อความมั่งคั่งของคนใดคนหนึ่ง วาทกรรมด้อยค่าต่างๆภาพลักษณ์ตกต่ำนะใช้ ไอ โอ นะให้เวลารัฐบาลชุดนี้บริหารบ้านเมืองครบสี่ปีประชาชนจะตระหนักได้ว่าผู้ที่ใช้ ไอ โอ คนที่ครอบงำหน้ามืดตามัวคือใครนะเรื่องนี้นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกำลังทำอยู่ขอใช้คำว่าพัฒนาร่วมกันแทนคำว่าปฏิรูป เชื่อว่ามีความเห็นตรงกันนะตลอดเจ็ดเดือนที่ผ่านมาการพัฒนากองทัพเป็นไปอย่างต่อเนื่องทั้งสมัครใจเกณฑ์ทหารใช้คำพูดว่าซื้ออะไรต้องเอาอะไรกลับคืนมาบ้างเรื่องเหล่านี้นะต้องให้ความสำคัญเพียงเจ็ดเดือนเองรัฐบาลเข้ามาเนี่ยขอเวลาบริหารอีกสักหน่อยนะเพราะว่า คือมันก็จะมีอีกถ้อยคำนะที่ถึงขนาดว่าเอ่อถ้าด้อยค่ากันไปด้อยกันมาเนี่ยด้อยค่ากลับไปเนี่ย อ่ามามาฝ่ายค้านไปทำอะไรพวกนี้มีเงินทอนบ้างหรือเปล่าก็พูดได้
อ่า ค่ะ
คือไปกล่าวหากันเอาหลักฐานมาสิ
ค่ะ
เออ
อ่ะฟังเสียงท่านนายกช่วงนี้กันหน่อยนะคะ
วันนี้กู้สามาฟังท่าน ฝ่ายค้าน วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของ กระทรวงกลาโหมนะครับเรื่องของกองทัพ ก็จริงๆแล้วก็เรื่องเดิมๆนะครับก็ไม่ได้ ผิดหวังนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นแต่อะไรที่มีแต่น้ำๆทั้งนั้นนะครับยืนยันนะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย กองทัพมีไว้เพื่อ ความมั่นคงของประเทศ ไม่ใช่ความมั่งคั่งของใครคนใดคนหนึ่งนะครับ เรื่องวาทกรรมด้อยค่าต่างๆเรื่องที่บอกว่าภาพลักษณ์ตกต่ำนะครับ ใช้ ไอ โอ ดำมืดลึกล้ำนะฮะล้ำลึก ต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า ให้เวลานะครับ ให้เวลารัฐบาลบริหารงานให้ครบสี่ปี จริงๆแล้วเนี่ย ประชาชนก็จะตระหนักดีตอนจบเองแล้วกัน นะครับว่าคนที่ใช้ ไอ โอ คนที่ พยายามครอบงำนะครับให้คน หน้ามืดตามัวจริงๆแล้วคือใครนะครับ เรื่องของเงินทอนเนี่ยท่านก็พูดมาหลายหนเหมือนกันนะ นะครับว่าผมก็ขอบอกแล้วว่าถ้ามีเงินทอนก็เอาก็ก็ขอหลักฐานมาแล้วกัน นะครับเรื่องของเรือฟริเกตที่ท่านเชียร์เหลือเกินเนี่ยถ้าเกิดผมพูดกลับไปว่าของถ้าพวกท่านมีเงินทอนท่านคงไม่พอใจเหมือนกัน นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เอาหลักฐานมาพูดกันดีกว่านะครับเรื่องที่ เรื่องจะไม่จบเรื่องของเรือฟริเกตที่จะต้องมีการสนับสนุนให้มีการ ให้มีการต่อในประเทศไทยนี่ก็เป็นหลักการที่ถูกต้องเป็นหลักการที่ดีนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หลายๆอย่างมีหลายๆมิติ ซึ่งเราก็พยายามพูดคุยกันอยู่เพื่อที่จะให้ทางกองทัพได้ของที่ดีที่สุดนะครับก็ยัง ฟังมาสี่สิบนาทีก็ยังเข้าใจว่ายังเป็นฝ่ายค้านที่ยัง งงอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพวกท่านเคยพูดว่าเอาเรือประมงมาลบเลยแทนเรือรบต่างๆเนี่ยใช่ไหมฮะวันนี้วันนี้ก็จะสนับสนุนให้ซื้อเรือรบอีกนะครับก็งุนงงมากนะครับก็แต่ไม่เป็นไรนะครับเรื่องวาทกรรม aside นะครับผมว่าเราเรามาพูดกันเรื่องเนื้องานดีกว่านะครับว่าเราก็พยายามที่จะ พัฒนากองทัพต่อไปนะครับเรื่องของการซื้ออาวุธก็จะให้มีความโปร่งใสซื่อสัตย์สุจริตนะครับแล้วก็คำนึงถึงการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่ภาคอุตสาหกรรมอื่นๆจะได้จากการที่เรามีการซื้อขายอาวุธด้วยนะครับ
ถามตรงๆ มีการต่อสายจะคุยกับทรด้วย แต่ศักดิ์ศรีทหารเรือลูกประดู่เขาไม่คุยด้วยฮะ สุดท้าย ก้อนแรก หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านทรยอมเหลือแค่แปดร้อยห้าสิบล้าน ก็ไม่ให้เขาทั้งที่เรือลำนี้เดี๋ยวผมจะเล่าต่อไปว่านี่คือคุณูปการของอุตสาหการป้องกันประเทศและวิศวกรรมการต่อเรือของประเทศไทยที่ประชาชนคนไทยสูญเสียผลประโยชน์อย่างมหาศาลเพราะทรลูกประดู่ถือศักดิ์ศรีของเขา มองหน้ากรมหลวงชุมพรแล้วไม่ยอมไปคุยกับใครบางคนของรัฐบาลถ้ากองทัพไม่ส่งเงินทอนให้ก็จะตัดงบประมาณของกองทัพอย่างนั้นนะฮะ ทั้งทั้งที่โครงการหลายโครงการของกองทัพก็มีความจำเป็นแต่สุดท้ายถ้ากองทัพไม่โปร่งใสก็จะถูกนักการเมืองกลุ่มหนึ่งเอาความลึกลับดำมืดภายในกองทัพมาเป็นชนักปักหลัง
พอพูดถึงเรื่องของกองทัพนะคะ อีกหนึ่งคนที่จะต้องลุกขึ้นชี้แจงอภิปรายไปด้วยก็คือคุณสุทินคลังแสงค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม คุณสุทินเนี่ยไล่เลียงกันไปทีละข้อทีละข้อเลย พยายามจะอธิบายทั้งเรื่องของการปฏิรูปกองทัพ เรื่องของการที่จะปรับโครงสร้างกองทัพ เรื่องของเรือหลวงสุโขทัยล่มแก้ปัญหากันยังไง การจัดซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ มันมีประโยคไฮไลท์ประโยคหนึ่งที่คุณสุทินพูดในห้องประชุมค่ะ บอกว่าเราเคยใช้ทหารทำงานด้านความมั่นคง ก็เรียกว่าเขาก็ทำงานไป
ครับ
พอถึงวันหนึ่งเราบอกเราไม่ไม่มีปัญหาเรื่องความมั่นคงละเรามีความสงบแล้ว เราจะบอกว่าเราไม่เอาเขาไว้แล้ว อันเนี้ยมันเหมือนกับเสร็จนาฆ่าโคถึก
อืม
เสร็จศึกฆ่าขุนพลหรือเปล่า เราควรจะทำอย่างนี้ไหม ค่อยๆให้เขาปรับออกไปในวิธีการที่มันเหมาะมันสมเช่นการจัด Early Retire หรือการจัดสวัสดิการเพื่อสมัครใจออกเองมันก็จะเรียกได้ว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบเสร็จนาไม่ได้ฆ่าโคถึกเสร็จศึกยังดูแลขุนพล
โดยเฉพาะที่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมเน้นเนี่ยซึ่งก็มาออกรายการเราเนี่ยท่านก็จะเน้นว่า
ค่ะ
ต่อไปเนี่ย ลูกหลานไทยต้องอยากเป็นทหาร
ค่ะ
ทำไมต้องอยากเป็นทหารท่านก็ชี้แจงในที่ประชุมสภาเลย บอกว่าทหารเกณฑ์ต่อไปเนี่ยจะมีโอกาสพัฒนาทักษะความรู้ความสามารถ เรียนต่อได้ตอนนี้ก็ลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับกระทรวงศึกษากระทรวงอุดมศึกษาก็ การอุดมการศึกษามหาวิทยาลัยเอกชน และก็สถาบัน คุณวุฒิวิชาชีพเพื่อพัฒนาทักษะ เป็นทหารไปด้วยคุณชฎาสมมติผมถูกเกณฑ์ทหาร
ค่ะ อืม
หรือสมัครเป็นทหาร ผมกำลังเรียนมหาลัยอยู่
ค่ะ
ผมก็ไปต่อในนั้นได้
อ่า
ผมจบม หก ผมไปเป็นทหาร ผมก็เรียนต่อได้แต่ผมไม่อยากเรียนมหาลัยจะฝึกวิชาชีพแต่ผมเก่งอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพออกใบรับรองให้
ค่ะเป็นทหารก็คือได้ทั้งทักษะได้ทั้งรายได้ด้วย
และมีใบยืนยันมีใบเซอร์ยืนยัน
สำหรับยุคนี้ ค่ะ
ครับ
ฟังเสียงคุณสุทินเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
วันนี้ต้องเรียนว่า เราจำเป็นต้องทำให้ งดหรือว่ายกเลิกเกณฑ์ทหารโดยวิธีธรรมชาติ เมื่อก่อนอาจจะคิดได้ว่าพลั่วพลั่วออกกฎหมายเลยแต่วันนี้ถ้าดูภัยคุกคามแล้วนี่บทเรียนจากหลายประเทศซึ่งผมเคยตอบแล้วในยุโรปในเอเชียหลายประเทศที่เคยยกเลิกเกณฑ์ทหาร วันนี้กลับมารื้อฟื้นใหม่หมดวันนี้วิธีที่ถูกต้องเลยคิดว่าเราก็ช่วยกันรณรงค์ รณรงค์ให้คนสมัคร รณรงค์ยังไง ผมก็ใช้โอกาสนี้เลย ท่านวิโรจน์พูดดีเลยว่า เด็กที่อยู่ในวัยนี้ ควรที่ให้เขาไปใช้ความรู้ความสามารถพัฒนาทักษะชีวิต ให้ไปสร้างรายได้ให้กับประเทศสร้าง จี ดี พี ให้กับประเทศ ใช่ก็หมายความว่า เด็กในวัยนี้ ควรจะไปทำมาหาเงินให้กับประเทศแม้แต่พูดอย่างนี้ก็ไม่สมบูรณ์นะครับท่านต้องปลูกฝังอีกอย่างถึงคิดให้ครบสมบูรณ์ก็คือต้องอย่าลืมทิ้งความมั่นคงของประเทศด้วยนะถ้าทุกคนไปคิดทำมาหากินหมดไม่คิดเรื่องความมั่นคง ไม่เคยคิดว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาใครจะไปเป็นทหาร ถ้าคิดกันแบบนี้ทั้งประเทศ ยุ่งนะอย่างน้อยที่สุดเราต้องปลูกฝังค่านิยมให้เยาวชนของเราเนี่ยรับผิดชอบกับความมั่นคง
อันนี้อาจจะดูซอฟต์ๆนะคุณอิทธิพันธ์เนาะ
บรรยากาศดีมาเกือบสองวันเนี่ย
เออดูเหมือนว่า อาจจะมีถ้อยคำบางถ้อยคำที่ กินใจลึกๆอ่า
ปะทะเล็กๆปะทะเล็กๆอ่าปะทะเล็กๆครับ
แต่มันดูไม่ค่อยจะรุนแรงสักเท่าไหร่หรอกแต่พอตกค่ำเท่านั้นแหละค่ะ
ครับ
ช่วงเย็นๆช่วงค่ำๆบรรยากาศก็ดูจะอึมครึมอึมครึมนิดๆอืม
เข้มข้น เข้มข้นเลยล่ะเข้มข้นจากอดีตนายกรัฐมนตรีชวนหลีกภัยอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ อืม
อดีตประธานสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ
ฉายา มีดโกนอาบน้ำผึ้ง
มีดโกนอาบน้ำผึ้ง
อืม
จุดเริ่มต้นมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมจุดเริ่มต้นก็คือถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้คอการเมืองจะรู้เลยว่ามันเคยมีคำพูดของคุณชวนหลีกภัยที่พูดว่า ในส่วนของซีกรัฐบาลณปัจจุบันเนี้ยที่นำโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเลือกปฏิบัติในการลงพื้นที่หรือในการไปสร้างความเจริญในพื้นที่ให้กับในพื้นที่ในจังหวัดที่ตัวเองเนี่ยได้รับการเลือกตั้งได้รับชัยชนะมา
ซึ่งเป็นคำพูดสมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วก่อนรัฐประหารปี สี่เก้า
อ่ะแต่มันถูกวนมาพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆกับเรื่องนี้
ครับ ครับ
ก็คืออ่ะไม่ได้รับเรื่องในพื้นที่ภาคใต้ก็เลยไม่ส่งงบประมาณจัดสรรไปในพื้นที่ภาคใต้ประมาณนี้
มีวาทกรรมที่ต้องฟังมา ยี่สิบ ปีก็คือ ใครเรียกเราก่อนเราก็ดูแลก่อน
ปัญหานี้มันก็เลยทำให้ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะท่านก็ลุกขึ้นชี้แจงและมันผนวกกับมีปัญหาเรื่องยางพาราด้วยซึ่งมันก็เป็นเรื่องของภาคใต้เหมือนกัน
อืม ครับ ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ถือจังหวะนี้แหละค่ะลุกขึ้นบอกว่าในส่วนของการเป็นนายกรัฐมนตรีขอชี้แจงเลยว่าเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกคนและได้พิสูจน์จากการทำงานแล้วว่าเป็นนายกรัฐมนตรีของคนทั้งประเทศไม่เคยแบ่งไม่เคยแยกคนว่าเป็นคนที่ทำงานเพื่อในพื้นที่ไหนที่ได้รับคะแนนเสียงมา อย่างที่ผ่านมาก็เพิ่งจะเดินทางเยือนจังหวัดชายแดนใต้ไปนอนถึงสองคืนและที่ไม่นอนอีกก็หลายครั้ง ก็เลยเสียดายค่ะที่พรรคประชาธิปัตย์ที่เคยมีอุดมการณ์มาตลอดแบบนี้ทำไมถึงมามีความคิดเห็นแบบนี้
ยังย้ำด้วยว่า นายชวนหลีกภัยระบุคำพูดที่ว่าพัฒนาเฉพาะจังหวัดที่เลือกพรรคไทยรักไทยก่อนจังหวัดอื่นไว้ที่หลัง ไม่ใช่เป็นมุกเดิม มุกเก่าอะไรแต่เป็นความจริงที่ปรากฏ สิ่งที่นายกพูดกระแนะกระแหน่ข้างนอกนั้นไม่จริง คุณชวนยืนยันว่า ตนเองเป็นคนที่ไม่พูดอะไรสับปรับหรือพูดอะไรที่ไม่รับผิดชอบ คุณชวนยังย้ำด้วยว่าไม่ได้โกรธอะไรเลยที่นายกพูดแต่เข้าใจผิดว่าพูดว่าไทยรักไทยเป็นพรรคเพื่อไทยยืนยันว่าการเลือกปฏิบัติเกิดขึ้นในช่วงนั้นและส่งผลมาถึงตอนนี้ฮะคุณชาดา
คือพอท่านนายกรัฐมนตรีท่านลุกขึ้นพูดเสร็จแล้วคุณชวนหลีกภัยก็ขอพูดตามเลยมันก็เลยเป็นที่มาของการวาทะกันเรื่องของ ไม่จัดสรรงบไปพื้นที่ภาคใต้จริงไหม ซึ่งมันก็จริงหรือเปล่าอันนั้นคือพูดจริงตั้งแต่สมัยไทยรักไทยแต่พอตอนนี้มาเป็นเพื่อไทยแล้วทำไมนายกถึงยังคิดว่าคุณชวนพูดถึงเพื่อไทยณปัจจุบันมันก็เป็นเรื่องของสายป่านของพรรคเดียวกันหรือเปล่าเพื่อไทยไทยรักไทย
คือวันนี้ คุณชวนเนี่ยจะพูดโยงจากไทยรักไทยแล้วก็มานายกเศรษฐาเรื่องความไม่สงบในภาคใต้
ค่ะ
ก็คล้ายกันว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเกิดจากนโยบายผิดพลาดสมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน
อืม
เรื่องของการเลือกปฏิบัติก็พูดตรงนั้นพอคุณเศรษฐา ตอกแรงนะบอกว่าเนี่ยไม่เปลี่ยนไม่อะไรเนี่ย
อืม
พรรคก็เลยถูกสสไหลออกต่อไปจะไม่มีที่ยืนในสภา
อ่า
อ่ะผมถึงบอกว่าวันนี้คุณเศรษฐานี่เต็มตัวนะเต็มตัวนะ
ก็ตอบกันแรงเลยนะคะ อ่ะฟังเสียงคุณชวนแล้วเดี๋ยวฟังเสียงท่านนายกกันต่อเลยค่ะ
ครับ
ประเด็นอะไรทั้งหลายที่ผมพูดไปนั้นผมรับผิดชอบและยืนยันว่าผมไม่ได้โกรธอะไรท่านเลยที่ท่านไปพูดเพราะผมเชื่อว่าท่านเข้าใจผิด เข้าใจผิดว่าผมไปพูดว่าพรรคไทยพรรคเพื่อไทย แต่ความจริงผมพูดในสภาสมัยนั้นคือพรรคไทยรักไทยเพราะการเลือกปฏิบัตินั้นเกิดขึ้นตอนคู่นั้นครับท่านครับ แล้วก็มีผลจนทุกวันนี้วันนั้นเนี่ยที่ผมยืนยันคือผมขอร้องท่านว่า ท่านคงมีบาปบุญคุณโทษ ท่านคงจะรู้ว่าสิ่งที่ปฏิบัติไปในอดีตนั้นมันมีผลกระทบต่อความก้าวหน้าของภาคใต้ผมขอความกรุณาท่านว่ากรุณาชดเชยการเสียโอกาสผมยืนยันครับผมพูดในนี้และวันนี้ผมก็ยืนยัน ว่าการที่เขาเสียโอกาสอันเกิดจากการเลือกปฏิบัตินั้นกรุณาช่วยชดเชยงบประมาณในปีที่ผ่านมาไม่มีครับผมเอ่ยชื่อคุณสุนัชชาโลสาพันธ์พิพิธสสตรังเพราะวันนั้นเป็นผู้ที่อภิปรายเรื่องตัวเลขงบประมาณที่จัดสรรไปให้แต่ละภาคนั้นชัดเจนที่สุด วันนี้ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ายังมีโอกาสก็คืองบประมาณปีต่อไป ที่จะเห็นว่าท่านจะได้ระลึกถึงการเสียโอกาสของพื้นที่อันเกิดจากการเลือกปฏิบัติหรือไม่อันนี้คือสิ่งที่อยากจะกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพและเรียนท่านนายกผมไม่มีผมไม่ใช่คนที่พูด บ้าน้ำลายรายวันสัมภาษณ์ไปเรื่อยไม่ใช่ครับท่านครับ
ผมยืนยันนะครับผมเป็นนายกของคนไทยทั้งประเทศไม่เคยแบ่งแยกพื้นที่ตามคะแนนเสียงที่ได้รับ นะครับผมเชื่อว่าการกระทำของผมเนี่ยเป็นเครื่องประจักษ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับไม่เคยเลือกปฏิบัตินะครับแต่เกรงว่าท่านจะเลือกอธิบายหรือไม่อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของท่านแล้วกันนะครับ แต่ที่จำไม่ผิดอ่ะผมได้ยินท่านแสดงถึงความมั่นมั่นคงเพราะอธิบายแบบนี้มาตลอด ยี่สิบ ปีตั้งแต่สมัยอดีตนายกทักษิณละ นะครับว่าเราพูดถึงปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเรื่องความมั่นคงตลอดเวลานะครับ ผมก็อยากจะเปลี่ยนมุมมองใหม่บ้างเหมือนกันนะครับว่าภาคสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยแน่นอนครับเรื่องความมั่นคงเป็นเรื่องสำคัญแต่เราพยายามมาแล้วหลายปีแล้วเนี่ยมันก็ยังไม่ work นะครับก็ลองเอาเรื่องของโอกาสมาเสริมบ้างแล้วกันนะครับเผื่อว่าถ้าเกิดมัน มั่งคั่งแล้วมันคงจะมั่นคงตามคงมาบ้างนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องอาหารเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรื่องวัฒนธรรมอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ผมเชื่อว่าการที่ผมลงไปสามจังหวัดในภาคใต้ไปค้างคืนสองคืนนะครับสามวันเนี่ย ผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนนะครับหลายท่านก็ได้ติดตามไปแล้วแล้วเราก็ยังมีการทำการค้าขายเชิงพาณิชย์ยังไงต่อเนื่องนะครับแล้วก็จะลงไปอีกลงไปดูแลนะครับผมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับพูดกันไปก็ยาวเปล่านะครับเสียเวลานะครับไม่เป็นไรหรอกครับมุมมองเราไม่เหมือนกันนะครับผมมุ่งไปทางการพัฒนามุ่งไปทางความมั่งคั่งแล้วก็ไม่เคยละเลยถึงความมั่นคงด้วยนะครับ